เอาละครับมาต่อกันช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็มีหลายท่านนะฮะโทรเข้ามาแล้วก็คำปรึกษาไปเรื่องของพริกไทย
ครับ
แล้วก็อะไรนะฮะ
ขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
ขมิ้นชันแล้วก็ขิง
ขิง
แล้วก็ดื่มน้ำขิงใบยะน้ำใบยะนางแต่ว่าคือ
นะฮะเมื่อกี้ ใช่ พี่สองก็มีคำถามเพิ่ม
จริงๆมีคนแนะนำนะเคยถึงขนาดเอาครีมที่ทำด้วยพริกอะ
ครับ อืม
มานวดท้อง
อืม
โอ้โหนอนไม่ได้ทั้งคืนคุณหมอ
มันร้อนใช่ไหม
มันละอุระยิบระยับ
เอาพริกอะไรนะ
ครีมพริก
ไม่ใช่
ครีมพริก
ครีมพริก
คือว่ามีร้านชื่อดังแห่งหนึ่งในห้างแนะนำดิฉันว่าเอาไปนวดท้องคนฮ่องกงฮิตมากคนฮ่องกงมาเมืองไทยต้อง
อืม
เพื่ออะไรอะฮะ
มาซื้อ ลดความอ้วน
เหรอ
อืม
ดิฉันก็เชื่อทุกวันนี้ยังวางอยู่ในห้องน้ำเคยใช้ครั้งเดียว
ครับ มันไม่ไหวใช่ไหม
มันยุบยับจิบจิบเผ็ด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 นอนไม่ได้ทั้งคืน
พี่สอง คือพุงเผ็ดนะไม่ใช่
อืม
พุ
ปากเผ็ด
งเผ็ด
ปรุงเผ็ด
พุงเผ็ด
ทีนี้พอมาได้ยินเรื่องว่ารับประทานพริกไทยเนี่ยที่จะไปเพิ่มความร้อนให้กับกระเพาะเราเนื่องจากกระเพาะมันเย็นแล้วมันทำงานเอื่อยเฉยเอ๊ะใช่ไหมพูดถึงกระเพาะใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ ใช่ใช่ ใช่กระเพาะเย็นมันจะเอื่อยๆครับทำงาน
อืม
ทีนี้
ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ต้องการลดความอ้วน
ครับ
จะต้องทานกี่เม็ดอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มความร้อนเม็ดเดียวก็พอแต่ถ้าลดความอ้วน
อ่า 3 เม็ดตอนช่วงเที่ยงกับเย็น
3
เที่ยงกับ
สองเวลา
เม็ดเที่ยง
เย็น
ใช่เพราะตอน
กับเย็น
อ่ะ
เช้าเนี่ยเราพอจะมีน้ำย่อยเหลืออยู่
หลังนะฮะหลังหรือก่อนฮะ
ก่อนครับก่อนครับกินก่อนประมาณสัก10
ก่อนอาหาร 3เม็ด
นาที15 นาทีนะเพราะจะเราถ้าเรามีความร้อนมันก็ย่อยอาหารดีนะใช่ไหมครับ
อืม อืมครับ
แต่ว่าพริกไทยดำมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกายนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันกระชับขึ้น
อืม
ส่วนใหญ่
อืม
อ๋อ
ผู้หญิงจะรู้ในข้อหลัง
ครับ
เรื่องของการเพิ่มอัตราการเผาผลาญแต่ผู้หญิงมักจะไม่รู้เรื่องว่ามีการเพิ่มน้ำย่อยด้วย
ใช่
อืม
หรือว่าทำให้เมตาบอลิซึมทำงานดีขึ้น
ใช่ หรือไม่ก็ไม่สนใจเลย
อืม
ไม่สนใจเลยฉันกินตามที่เพื่อนบอกอะไรอย่างนี้
อ่านะครับ
เอาละฮะมาถึงเคสของคุณหญิงบ้างนะฮะอย่างกรณีของคุณหญิงเองเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟังไปคุณหมอครับจะมีวิธีการรักษาดูแลยังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ โอเคขั้นแรกก่อนต้องปรับระบบย่อยก่อนอย่างที่บอกว่าใช้ขมิ้นขิงพริกไทยดำเนี่ยนะครับก่อนอาหารทุกมื้อเพื่อพอกินเข้าไปต้องบอกตามตรงคุณหญิงจะอ้วนขึ้นนิดหนึ่งอ้วนขึ้นนิดหนึ่งนะ
ครับ อืม หมายถึงว่าตอนที่ทานสมุนไพรตัวนี้อยู่
ใช่ใช่
เพราะอะไรคะคุณหมอ
เพราะกินแล้วมันต้องเพิ่มไงเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเลือดเข้ามา อ่าริมฝีอย่างริมฝีปากคุณหญิงเนี่ยก็ต้องเริ่มมีสีใช่ไหม
เริ่มมีเลือด
เออเริ่มมี
เดี๋ยวก่อนที่
คือเริ่มแดง
เลือดออกมา
ทำเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้จะทำให้เราเพิ่มน้ำหนักขึ้นเนื่องจากว่าเรามี
ครับ
appetite ขึ้นเหรอคะ
ครับคือที่มันเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามากขึ้น
อ๋อ
นะมันไม่ใช่เพราะไขมันเราเพิ่มขึ้นนะเพราะกล้ามถ้ากระบวนการย่อยดีโปรตีนได้
ค่ะ
เราจะ
ได้มวลกล้ามเนื้อ
คือเราจะใช้ระบวนกล้ามเนื้อ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะอ้วนผลุผละหรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้ออกก็ได้บางคนอาจจะไม่มีอาการ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ คือรูปร่างเท่าเดิมแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้น
อ๋อคือหมายถึงว่ารูปร่างเท่าเดิมแต่น้ำหนักที่ได้มันเพิ่มขึ้น
อ่า ใช่ จะเพิ่มขึ้นเพราะกล้ามเนื้อมา
อ่า
กล้ามเนื้อมาเมื่อไหร่ไขมันมันจะหลีก
อืมอืม
อ๋อ
อันนี้พูดเหมือนพวกไปฟิตเนสเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืมอืม
พวกเพาะกายอย่างเงี้ย
ก็เพราะกายที่เขากินใช่ไหมเขากินโปรตีนนะ
ครับใช่
ที่เวย์โปรตีนที่เขาจะกินอักๆเนี่ย
เวย์โปรตีนที่ชงดื่มค่ะ
ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเขาเอาโปรตีนไปเบียดไขมันแล้วก็ใช้การ
อืม
burn นึกออกไหมครับแต่ถ้าวันนี้คุณ
อ่าฮะ
อืม
หญิงเนี่ยออกกำลังกายยังไงล่ะแหมอยู่เฉยๆยังจะเซเลยนะ
อืม
ใช่
ไปวิ่งนี่รับรองว่าน็อกแน่เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงตึกอะค่ะ
ใช่
เดินก็หอบแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้
เห็นไหมมีอาการเหนื่อยอย่างที่คุณ
ใช่ค่ะ
นอย่างนั้นก็คือเราต้องเพิ่มสารอาหารเพิ่มเพิ่มโปรตีนเข้าไปให้ร่างกายมีกล้ามเนื้อก่อน
หมอบอก
ครับ
หลังจากนั้น burn ครับ
เบิร์น
ถ้าสมมติจะลดความอ้วนนะทำให้มีเลือดสารอาหารมีเลือดก่อนนะครับประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากนี้ริมฝีปากเริ่มไม่ซีดแล้วนะครับตาเริ่มไม่เหลืองแล้วนะครับไป burn ครับไป burn คราวนี้เราจะกล้ามเนื้อเราจะเบียดไขมันออกไปนะครับ
อืม อืมอันนี้คือเป็นวิธีการง่าย
ก็เพิ่มก่อนแล้วค่อย burn ออกทีนี้
ใช่ครับ
เราทราบมาว่าคลินิกของคุณหมอหมอนัทชื่อว่าคลินิก
ครับ ดิอโรคยาคลินิก
ดิอโรคยาคลินิกซึ่งมีวิธีแนวทางการรักษาอิงไปทางธรรมชาติบำบัด
ครับ ธรรมชาติบำบัดใช่ครับ
ๆมีการนวดเข้ามาด้วยนะ
นวด
ทีนี้ในกรณีที่คุณหญิงเนี่ยอาการค่อนข้างหนักแล้วต้องเพิ่มพวกโปรตีนเข้าไปในสาร
ครับ
ในเม็ดเลือดเนี่ย
ครับ
คุณหมอจะจ่ายยาเหมือนกับคลินิกทั่วไปไหมคะ
ถ้าผมใช้นะถ้าสมมุติว่าแบบเร่งด่วนเลยนะคือถ้าไม่เร่งด่วนคือจะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับถ้าเร่งด่วนผมก็จะให้กินโปรตีนเลยถ้าเป็นคลินิกผมจะใช้พวกสาหร่ายเกลียวทองสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยจะเป็นสัตว์เซลล์เดียวแรกๆของโลกเนี้ยคือมันจะมีสารอาหารครบแล้วก็ให้ทาน
ค่ะ อ๋อ
อืม
พอทานเราได้สารอาหารเพียงพอเราก็เริ่มไม่มึนละ พอไม่มึนคราวนี้ชีวิตเริ่มเป็นปกติ
ปรับพฤติกรรมเลย
ใช่อันที่สองคือผมจะนวด
ครับเป็นนวดมีวิธี
เพื่อเอาเลือดเนี่ย ใช่
มีท่านวดยังไงคะ
การนวดยังไงบ้างฮะ
โอเค
คุณหมอคะ
นวดเนี่ย คือ
เรานวดตัวเราเองได้
นวดตัวเองได้นะครับเดี๋ยวผม
อ๋
ครับ
สอนอ่ะท่านี้เราทำไปพร้อมๆกันทั้งหลายๆคน
อ เดี๋ยวขอดูกล้องเห็นคุณหญิงชัดไหมเอ่ย
ตรงนี้
คุณหญิงกับคุณหมอ
เส้นนี้ เขาเรียกว่าเส้นเลือดลมหรือเส้นถุงน้ำดี
ทำด้วย
อ่าฮะ
ทำด้วยกันนะ
ทำด้วย คุณเอ๋
ตรงนี้มันจะวิ่งตั้งแต่ตรงแถวๆก้นตรงนี้
ครับ
นะครับ วิ่งลงไปขาด้านข้าง
อืม
นะครับ เห็นไหมคุณหญิงโป๊ไหม
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่
โต๊ะบัง
ได้
ค่ะไม่
ไหมโต๊ะบังไหม
งั้นดูที่ผมแล้วกันดูที่ผม
ดูที่คุณหมอนัทแล้วกันนะฮะ
โอเค
วิธีการทุบวิธีการเราเขาเรียกว่าทุบเส้นถุงน้ำดีเพื่อกระตุ้น
ครับ
นะ
โอ้ย
แทนที่เราจะไปนวดใช่ไหมเราก็ทุบเอาทุบงี้เลยครับวิธีทุบนะครับไม่เอาตรงนี้นะไม่เอาตรง
อ่า
อ้าวเอาตรงไหนคะ
นี้ไม่เอาป้านๆตรงนี้ นะครับเอาตรงนี้
เอาตรง
เอาตรงแหลมๆหน่อย
นี้
ตรงแหลมๆ
ตรงกระดูกข้อต่อข้อมือโอเค
ตรงส้นมือส้นมือนะครับทุบไปนะครับ
อืม
ต้องแรงกว่านี้นะครับแรงกว่านี้ โอเคนะครับ
แต่ละลูกดิฉันเห็นคงนึกว่า
การทุบเพื่อเป็นการอะไรนะฮะคุณหมอ
ครับกระตุ้นเขา
เครียด
กระตุ้นถุงน้ำดี
เรียกกระตุ้นเลือดกระตุ้นเลือดลม
แม่ทำร้ายร่างกายตัวเองทำไม
นะครับ
อืม
เราพอเราทุบแล้วแรงๆนะครับเราปล่อย นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะรู้สึกว่ามันเกิดการผ่อนคลายนะครับแล้วก็เนี่ยเราทำสองข้างนะครับ ทุบเพื่ออะไรเลือดลมก็จะวิ่งนะครับเลือดลมวิ่งเมื่อไหร่กระเพาะก็อุ่น
อือฮึ
อันนี้น้ำดีใช่ไหมคะ
ถุงน้ำดีใช่
โอเค
น้ำดีเนี่ยมีหน้าที่เปลี่ยนจากอาหารให้กลายเป็นสารอาหาร
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเราทุบบ่อยๆอาหารที่เรากินเข้าไปก็ย่อยได้ดีขึ้นนะครับทุบก่อนอาหารทุบหลังอาหาร
ทุบก่อนอาหารทุบหลังอาหาร
ใช่ ผู้หญิงนะผู้หญิงอันนี้ผมบอกอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้เราก็ย่อยดี ค่ะ
ทุบเส้นนี้ขาเล็กลง
ครับ
ขาจะเล็กลง
เอาละ คืนนี้ไม่ต้องนอนกันละเพื่อทุบ
ทุบเส้นนี้ขาเล็กลงแล้วทุบเส้นฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ตรงเนี้ยเส้นเนี้ย
คือสองข้างเหมือนกันเลย
ทั้งสองข้างเหมือนกันขาจะเล็กลง
อ๋อ ก็คือวิธีการทุบแบบนี้เนี่ยเป็นการกระตุ้นถุงน้ำดีให้ทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ ให้ทำไง ทำให้น้ำดีออกมาน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารได้ดีเลือดเราก็จะมีนะครับแล้วก็กระเพาะก็อุ่น
ครับ ฮะ ครับ
เรารู้แล้ว
ตับก็ไม่ร้อนเกินไป
เซลลูไลท์แตกตัวทุบขนาดนี้
อืม
ครับ
เอาละฮะต้องบอกว่าวันนี้มีสายจากคุณผู้ชมโทรเข้ามาหลายสายจริงๆจะบอกว่าเวลาของเราเนี่ยนะครับ มีไม่มากจริงๆนะฮะคุณหมอจะกลับมาอีกในอาทิตย์หน้านะ
ครับ
ค่ะ
ฮะวันอังคารหน้านะฮะเอาเป็น
วันอังคารหน้า
แต่ไม่เป็นไร
ว่าสำหรับวันนี้ที่มีคุณผู้ชมโทรเข้ามาแล้วฝากคำถามเอาไว้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาทวงให้
ไม่หรอกคุณเอ๋เพราะวันนี้นอกจากเราได้รับเกียรติจากคุณหญิงว่าเป็น case study ให้แล้วเนี่ยตัวคุณเอ๋เองก็ได้รับการวิเคราะห์จากคุณหมอไม่ใช่น้อยเพราะคุณน่ะต้องปรับพฤติกรรมเพราะ
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรผมนี่หลีกให้ทางผู้ชมทางบ้านดีกว่า
ฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมทางบ้านก็อาจจะ
ครับ
ฉันกำลังจะถามเรื่องนี้พอดีก็คงจะได้รับสาระประโยชน์กันไปแล้ว
ก็คือจริงๆเอาเป็นว่าสายไหนที่อาจจะไม่ได้คุยกับเรา
ครับ
ค่ะ
แต่วิธีการในการดูแลรักษาโรคน้ำในหูเนี่ยเหมือนกันอย่างที่คุณหมอบอกไว้
ลองทำดู
ใช่
พวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้คุณหมอฝากดีกว่านะฮะ
ครับ
มีรับประทานอะไรก่อนอาหารบ้างค่ะ
ฝากดีกว่า
อ๋อก็คือ อยากจะหายโรคนี้นะครับสองเรื่องเองกินกับนอนนะฮะ
ครับ
กินกับนอน
กินกับนอนแต่กินเนี่ยต้องกินแล้วย่อยให้ได้นะ
ครับ
นอนต้องนอนให้หลับ
นอนให้หลับ
ดูเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายที่จะทำ
นะครับ ใช่ ใช่แต่
แต่ ทำไม่ได้
นึกไม่ถึงไงนึกไม่ถึงไงอย่างคนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นอนเนี่ย4 ทุ่มแต่ไม่หลับ
นั่นนะสิ
นะครับนั่นนี่คือปัญหาพอเป็นอย่างนี้ทุกวันใช่มันก็จะ
ตับมันร้อน
ฉะนั้นตอนนอนก็คือให้นอนเนี่ยวันหนึ่งประมาณ โดยพื้นฐานแล้ว
6 ถึง 8 ชั่วโมง
6 ถึง 8
6-8 ชั่วโมงประมาณนี้แล้วก็ไม่ควรนอนเกิน5
ครับ
ทุ่ม
ครับ
เนี่ยเพราะที่หมอบอกว่านาฬิกาชีวิตก็คือประมาณนี้ถ้านอนเกินกว่านี้เนี่ยตับแล้วก็ถุงน้ำดีทำงานหนัก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นช่วงนอนและส่วนเรื่องของการทานแล้วต้องทานแล้วให้ย่อยถ้าเกิดจะทานอย่างที่เป็นสมุนไพรก็เช่น
ใช่ครับ อ่า
ขิง
ลิ้นร้อนอะไรที่เป็นหัวหัวและราก
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
ขิงแล้วก็ขมิ้นพริกไทยแค่นี้เองนะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอมากๆเลยนะคุณหมอณัฐพลวาสิริโลกแพทย์ประจำคลินิกเดียโรคยาการแพทย์แผนไทยครับขอบคุณมากครับ
ขมิ้น พริกไทยดำได้ ครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณ
คุณหมอขอบคุณค่
แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ะ
นะฮะ case study ของเราคุณหญิงครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณหญิงครับ
เอาละคุณผู้ชมครับวันอังคารหน้านะฮะใครที่มีคำถามเพิ่มเติมและอยากจะมาพบกับคุณหมอนัทในรายการนัดกับหมอของเรานะฮะอังคารหน้าห้ามพลาดสำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง4คนแล้วก็ทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาเจอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ